เอาใจคนอยากสวยและชอบฟังกันนะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลานั่งอ่านหรือว่านั่งดูนะคะ มาใช้วิธีการฟังกับดร.ปุ้ยรณิดากันค่ะ กัวซาตอบโจทย์เรื่องของการยกกระชับ และทำให้ผิวสวยสุขภาพดีจริงหรือไม่นะคะ ในคลิปนี้ดร.ปุ้ยมีคำตอบนะคะ การกัวซาจะช่วยยกกระชับ และทำให้หน้าใสขึ้นจริงไหม มาหาคำตอบกันนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าในช่วงนี้เทรนด์กัวซาหรือการนวดหน้าด้วยหินหยกกำลังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง เรามาทำความรู้จักกัวซากันก่อนนะคะ กัวซาคืออะไร กัวซาเกิดจากการผสมกันระหว่างคำว่ากัว หมายถึงการกดและชา หมายถึงผื่นหรือรอยแดง โดยเป็นเทคนิคการรักษาโรคของแพทย์แผนจีนโบราณนะคะ โดยใช้หินหยกที่มีรูปร่างแบน และโค้งมนกดหรือขูดลงบนผิวหนัง เฉพาะจุด ทีนี้มาดูวิธีการกัวซากัน สำหรับการทำกัวซาบริเวณใบหน้า เราเนี่ยควรเริ่มจากการทาน้ำมันหรือเซรั่มลงบนผิว อย่าให้หิว อย่าให้ผิวแห้งนะคะ สำคัญอย่าให้ผิวหน้าแห้งนะคะ ก่อนที่เราจะกัวซา จากนั้นจึงใช้อุปกรณ์กัวซาที่ทำมาจากหยกค่อยๆกดลาก จากกลางหน้าออกไปด้านนอก โดยยกให้สูงขึ้นเล็กน้อย และเป็นจังหวะสั้นยาว ซ้ำๆในทิศทางเดียวกัน กัวซา ทีนี้เรามาดูว่ากัวซาตอบโจทย์เรื่องของการยกกระชับและทำให้ผิวสวยสุขภาพดีขึ้นจริงหรือไม่ อ้าว การกัวซาจะช่วยล้างสารพิษ พร้อมช่วยระบายน้ำเหลืองและทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น เมื่อระบบภายในร่างกายดีก็จะทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ ซึ่งจะเปล่งปลั่งดูสุขภาพดี นอกจากนี้ยังเป็นการลดแรงโน้มถ่วงทำให้ผิวหน้าตึงกระชับขึ้นอีกด้วยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สาวๆสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง สำหรับใครที่อยากมีใบหน้าใสสวย พร้อมกับยกกระชับผิวไปในตัวก็สามารถนำไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ประโยชน์ของกัวซาทำให้ผลต่อการดูแลผิวหน้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ก็ตอบให้แล้วนะคะ กัวซาตอบโจทย์เรื่องของการยกกระชับ และทำให้ผิวสวยสุขภาพดีขึ้นจริงหรือไม่แน่นอนทีเดียวนะคะ อย่างเหตุผลที่ดร.ปุ้ยบอกไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้กัวซาตอบโจทย์เรื่องการดูแลผิวหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ติดตามนวดหน้าย้อนวัยไปกับดร.ปุ้ยรณิดากันนะคะ